Firebase คืออะไร แพลตฟอร์มสำหรับพัฒนาแอปพลิเคชันที่สร้างด้วย Google เพื่อช่วยให้เราพัฒนาแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น ก็มี service หลายอย่างนะ Database Firebase Store ระบบ Authentication ที่เราเคยสร้างคลิปเอาไว้ระบบ Login ด้วย Google นั่นแหละ แล้วก็ Storage เอาไว้เก็บไฟล์ Hosting เอาไว้ deploy และอีกมากมายนะ ก็ทำไมต้องใช้ Firebase ก็คือลดเวลาพัฒนาไม่ต้องสร้างระบบ Backend ให้ยุ่งยาก อย่างเช่นระบบ Authentication อะไรเงี้ย ก็มีหลายบริการนะนะ ก็แล้วแต่จะเลือก แต่ในวันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะใช้นั่นก็คือ Cloud Storage ก็คือเก็บรูปภาพไฟล์นั่นแหละ Firebase Storage สามารถเข้าถึง สอง แบบนั่นก็คือฝั่ง Client ก็คือบนเว็บไซต์ และฝั่ง Backend ก็คือ เอ พี ไอ ของเรา ถ้าเราใช้ฝั่ง Client เนี่ยก็สามารถอัปโหลดได้แต่ว่ามันข้อกำหนดของมันก็คือเงื่อนไขก็คือต้องตาม rule ของมันก็คือเราสามารถกำหนด rule ว่าเออสามารถอัปโหลดไฟล์ไหนได้บ้าง ลบอันไหนได้บ้าง ส่วนของ Backend เนี่ยก็จะสามารถลบได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างก็คือเหมือนฝั่งแอดมินเลย สิ่งที่จะเชื่อมกับฝั่ง Client ก็คือเราต้องมี สาม อย่างนั่นก็คือ Key และก็การเชื่อมต่อของมันก็คือโค้ดการเชื่อมต่อใช่ไหม และก็ rule ก็คือเพื่อกำหนดสิทธิ์ที่เข้าถึง แต่ในฝั่ง Backend ก็คือมีแค่ สอง อย่างก็คือโค้ดในการเชื่อมต่อกับ Key แค่นั้นเอง เอาละเรามาเขียนโค้ดกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเพิ่ม field ของ Database ก่อน ผมจะเอาโปรเจกต์ครั้งก่อนก็คือ เอ พี ไอ ครั้งก่อนเนี่ยมาใช้ในโปรเจกต์นี้โดยในส่วนของผมก็คือจะเพิ่ม field หนึ่ง field เอาไว้เก็บชื่อของไฟล์ว่าบอกไว้ก่อนก็คือการแสดงผลบนหน้าเว็บของเราให้เข้าถึงรูปภาพเนี่ยมันจะมี สอง แบบ นั่นก็คืออ่า Firebase เนี่ยเมื่อมีการอัปโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะ return ยู อาร์ แอล ที่เก็บรูปภาพของเรานั่นแหละ เราสามารถเอา ยู อาร์ แอล เนี่ยเปิดที่ไหนก็ได้ ใครๆก็สามารถเปิดได้ก็คือเห็นได้ปกติเหมือนที่เราเห็นใน Google นั่นแหละ ข้อดีของมันก็คือเรามันง่ายเก็บในฐานข้อมูลเมื่อเรียกใช้ก็แค่เปิดลิงก์นี้แล้วก็แสดงจบใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าข้อมูลเป็น private อะภาพเป็นของเฉพาะบุคคลอะไรเงี้ยเราต้องทำไงอะเออมันจะมีรูปแบบนึงก็คือมันจะเป็น private นิดนึงก็คือเราสามารถอ่าเมื่อมีการ insert ข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลแล้วใช่ไหมเราก็เก็บชื่อไฟล์หรือ ไอ ดี ของไฟล์ก็ได้เอาไว้ในฐานข้อมูลเอาไว้แหล่งอ้างอิงอ่ะเออเมื่อมีการแสดงข้อมูลแล้วก็เรียกใช้จาก Firebase โดยผ่าน ไอ ดี หรือชื่อไฟล์ก็ได้ แล้วก็มา read stream บน เอ พี ไอ อีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้กันสิทธิ์ให้ว่าเออใครบ้างที่สามารถเข้าถึงไฟล์นี้อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ว่าจะใช้รูปแบบไหน ก็แล้วแต่คนจะใช้อะนะก็มีหลายวิธีอีกมากมาย เอาละอันดับแรกก็คือผมก็จะเพิ่ม field หนึ่ง field ของไฟล์เอาไว้เก็บชื่อ แล้วก็เปิด Terminal แล้วก็อัปเดตด้วยคำสั่ง migrate มันก็จะสร้างไฟล์ที่เป็นคำสั่งของ เอส คิว แอล อันนี้ก็เหมือนกับลักษณะของเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันที่เราอัปเดตแต่ละตารางอะนะ และคำสั่งถัดไปนั่นก็คือ push บน ดี บี เพื่อให้มันอัปเดตฝั่งของบนคลาวด์และเพื่อความแน่ใจแล้วก็ใช้คำสั่งอีกคำสั่งนึงก็คือ migrate นั่นเอง และไปดูที่ตารางของเราว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ของผมก็จะใช้คำสั่ง Prisma Studio นะ ก็ขึ้นประมาณนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ user แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือ มันก็จะมีอ่า field หนึ่ง field ใช่ไหมที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ เอาละขั้นต่อถัดไปก็คือเราไปที่ Firebase Get Start in Console เมื่อขึ้นหน้านี้แล้วก็ Create Project ได้เลย Create Firebase Project ผมก็จะตั้งชื่อว่า เอ พี ไอ Simple มันมันก็จะสร้างตามปกติ แล้วก็รอให้มัน build project ของเราให้เสร็จ และระดับต่อไปก็คือกดที่ build storage แล้วก็เราก็จะไปอัปเกรดโปรเจกต์ของเราเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ ของใครที่ยังไม่ได้จ่ายตังก็จ่ายตังไปก่อน เพราะว่าตอนแรก ๆ ก็คือต้องผูกกับบัตร แล้วก็เขาจะหักเงินประมาณ สี่สิบ บาท แล้วก็คืนเงินให้เราใหม่ แล้วก็ผมก็จะตั้งชื่อตั้งค่าให้เป็น หนึ่งร้อย บาทนะ ไม่เกิน และเมื่อขั้นตอนการชำระเสร็จแล้วใช่ไหม ก็กดไปที่ get start ผมก็จะเอาค่า default standard เลยนะ ก็กด continue แล้วก็กด create และที่ role ก็คือเป็นการจัดการสิทธิ์ว่าเออเราสามารถอ่า insert ข้อมูล delete ข้อมูลในโฟลเดอร์ไหนได้บ้างก็คือเราต้องไปจัดการตรงนี้ สำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้ฝั่งเว็บเนี่ยหรือฝั่ง Client ก็กดที่เว็บ แล้วก็ทำตามลำดับของเขาเลยนะ ก็คือมี ห้า ขั้นตอนก็คือเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า key แล้วก็อ่าโค้ดที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Firebase แต่สำหรับในคลิปนี้เราก็จะใช้ในส่วนของ Backend นะ Backend ก็คือเชื่อมฝั่ง Backend โดยใช้แค่ สอง อย่างนั่นก็คือ key กับโค้ดในการเชื่อมต่อ และนี่คือโค้ดที่เราพูดถึงก็คือเอาไว้เชื่อมกับ Firebase และเราก็ generate key มันแค่นี้เองเว้ย และแน่นอนเราก็ต้องสร้างไฟล์มาหนึ่งไฟล์เนาะ และกดที่ generate key แล้วก็มันก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าไฟล์ JSON ขึ้นมา เราก็กดเข้าไป ไอตัวนี้นี่แหละก็คือไฟล์ key ของเรา ผมก็จะสร้างไฟล์หนึ่งไฟล์เพื่อเอาไว้เก็บ key ก็คือไฟล์เอ่อ firebase json ที่จริงตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ และก็วาง key นั้นในไฟล์นี้ได้เลย ส่วนฝั่งโค้ดนั่นก็คือเราก็เขียนเป็นลักษณะแบบสิ่งที่เราต้องโฟกัสนั่นก็คือ
นี้
key กับ bucket ของเราก็คือพื้นที่ที่เก็บไฟล์นั่นแหละ ส่วน key ของผมก็จะเป็นการออกจากโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์ก็คือจุดจุด backslash สองจุดนะ ก็คือ สอง ครั้งนั่นเอง ส่วนใน bucket ของผมก็คือจะต้องเป็น env เพื่อให้มันมีความปลอดภัยนิดหนึ่ง private นิดนึงนะ แล้ว bucket ของเราเอามาจากไหนล่ะ นี่มาตรงนี้ และนี่ก็คือ bucket ของผมก็จะเป็น gs แล้วก็ .api simple อันนี้ blah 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 นี่ก็คือกดแล้วก็ไปวางในที่ env ซึ่งใน env ของผมก็จะมีแค่ลิงก์ที่เอาไว้เชื่อมฐานข้อมูลกับ bucket ของเรา และในส่วนโค้ดที่เราต้องเพิ่มนั่นก็คือผมจะสร้างโฟลเดอร์ middleware มาหนึ่งหนึ่งโฟลเดอร์นะ แล้วก็ไฟล์อัปโหลดเกี่ยวกับ master ก็คือเกี่ยวกับการอัปโหลดไฟล์นั่นแหละ และแน่นอนเราต้องติดตั้งด้วยนะ อย่าลืมของ TypeScript ด้วย เราต้องติดตั้ง สอง ครั้งก็คือแบบปกติแล้วก็ TypeScript ด้วย โค้ดบางส่วนที่ต้องแก้นั่นก็คือไปที่เส้น เอ พี ไอ ของเรา เราก็ต้องเพิ่มในส่วนนี้เหมือนกันก็คือ import upload แก้เส้น
และ
เอ พี ไอ register ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็จะรับ
เป็น
image มา เมื่อแก้ตรงนี้เราก็ต้องไปแก้ที่ฟังก์ชัน register เหมือนกัน เพราะว่าเรารับ image มาใช่ไหมเราก็ต้องรับ request เป็นไฟล์ กด control แล้วก็คลิกมันก็จะไปที่ฟังก์ชัน register ก็จะ
ผม
copy แล้วก็วางที่ผมแก้ไข โดยหลักก็คือผมจะเอา import bucket ของผมขึ้นมา แล้วก็ไปทำบางอย่างก็คือเพิ่ม request ไฟล์แล้วก็เอาไฟล์นั้นน่ะมาทำบางอย่างก็คือเอา U U I D เนี่ยมาแปลงชื่อให้เป็นเป็นรหัสอะไรสักอย่าง แล้วก็ใส่ในตัว image name แล้วก็ insert เข้าไปใน file storage โดยผ่าน bucket file แล้วก็ insert เข้าไปในโฟลเดอร์ user ส่วนชื่อไฟล์ก็จะเก็บในฐานข้อมูล ส่วนไฟล์ก็จะเก็บใน Firebase Storage จริงๆขั้นตอนมันก็มีแค่นี้เนี่ยแหละ เรามาทดสอบกันดีกว่า เปิด extension ของ Postman แล้วก็ new request เข้าถึง path และก็ method เป็น post กดที่ body และก็ form data ตัวแปรที่ผมรับนั่นก็คือมีอีเมลกับ password และก็ image นะ แล้วก็ส่วนข้อมูลก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ส่วนรหัสผมก็ตั้งเป็น ศูนย์ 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 สี่ ตัวนะ แล้วก็ตัวแปรอีกตัวนึงก็คือห้ามลืมก็คือ image นั่นเอง แล้วก็ตั้งค่า type เป็นไฟล์ ส่วนข้อมูลก็อัปโหลดไฟล์อะไรก็ได้ แล้วก็กด send ไป ผลลัพธ์นั่นก็คือไปดูที่ response เลื่อนมาหน่อย ข้อมูลของผมก็ถูก insert เรียบร้อยแล้ว ไม่เชื่อลองไปดูที่ bucket ของเรา จะเห็นได้ว่ามีโฟลเดอร์ user ซึ่งเราไม่ได้สร้างนะ ก็คือเราสร้างในโค้ดมันก็จะสร้างอัตโนมัติ และแน่นอนเราก็ต้องเช็คด้วยว่าในฐานข้อมูลมันเข้าไหมอ่าแสดงว่ามันเข้า โอเค และนี่คือตัวอย่างในการ insert ไฟล์เข้าไปใน Firebase Storage เนาะ ส่วนการเอ่อ delete ก็ทำเหมือนกันเลยหลักการเดียวกัน ส่วนอ่านไฟล์หรือเป็น read stream ก็ให้ ChatGPT ทำนะ เพราะว่ามันมันง่ายมากคือไม่จำเป็นต้องให้ผมสร้างนะ เพราะว่ามันยาวเหมือนกันนะ ก็และนี่คือลิงก์ที่เขาให้มานั่นก็คือลิงก์ Public เราสามารถเปิดที่ไหนก็ได้เหมือน Google เลย นี่สำหรับใครที่ต้องการจะเอาลิงก์เนี่ยไปเก็บในฐานข้อมูลก็ก็ได้นะ มันง่ายดี ไม่จำเป็นต้องไปทำแบบผม ตอนดึงมันจะยุ่งยากตรงที่เราจะดึงแล้วก็อ้างอิงจากชื่อไฟล์ แล้วก็มา read stream อีกทีหนึ่งอ่าอันนี้มันค่อนข้างเออซับซ้อนเอาละและในวันนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้ก็ขอ bye แล้วกันเนาะ bye เฮ้ย ไม่เกิน สิบ นาทีว่ะ ได้ แปด นาที ยี่สิบเก้า วิ